เอาละค่ะ มาดูวิธีการตั้งค่าพารามิเตอร์ของจริงกัน ทำโดยใช้ตัวอย่างพารามิเตอร์เบอร์ 1 Maximum Frequency นี่คือแผงควบคุมการทำงานตอนที่มี Power Supply กดปุ่ม PUEXT หลาย ๆ ครั้ง แล้วเลือกโหมดการทำงาน PU ต่อไปกดปุ่มโหมด และตั้งค่าโหมดของพารามิเตอร์ให้อยู่ที่ PRM หมุนปุ่ม M-Dial ปรับพารามิเตอร์เบอร์ 1 ให้ตัวเลข LED ขึ้น P1 กดปุ่ม Set เพื่อเรียกอ่านค่าที่ถูกตั้งในปัจจุบัน ค่าเริ่มต้นจะแสดง 120 เฮิรตซ์ หมุนปุ่ม M-Dial เปลี่ยนค่าที่ตั้งเป็น 60 เฮิรตซ์ แล้วกดปุ่ม Set เมื่อ 60 และ P1 กระพริบสลับกันไปมา แสดงว่าการตั้งค่าเสร็จสิ้น ต่อไปจะขอแนะนำฟังก์ชันที่สะดวกของอินเวอร์เตอร์ ได้แก่พารามิเตอร์ที่เป็นตัวกำหนด acceleration time และ deceleration time เมื่อต้องการให้มอเตอร์เริ่มต้นทำงานและหยุดทำงาน พารามิเตอร์เบอร์ 7 คือการตั้งค่า acceleration time พารามิเตอร์เบอร์ 8 คือการตั้งค่า deceleration time จะขออธิบายโดยยกตัวอย่างเรื่องสายพานลำเลียงที่ได้แนะนำไปแล้วในบทที่ 1 โดยใช้การตั้งค่าเหล่านี้ สายพานลำเลียงขวด เนื่องจากขวดจะล้มง่าย จึงต้องให้มอเตอร์ค่อยๆทำงาน และค่อยๆหยุด ความถี่คงที่ของมอเตอร์ในขณะนี้อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ มาดูการตั้งค่าตามขั้นตอนพร้อมๆกัน ก่อนอื่นจะตั้งค่าความถี่คงที่ของมอเตอร์ คือพารามิเตอร์หมายเลข 3 Base Frequency ตั้งค่าพารามิเตอร์เบอร์ 3 ไว้ที่ 60 ต่อไป การจะให้สายพานลำเลียงค่อยๆ เคลื่อนช้าๆนั้น จะตั้งค่าที่พารามิเตอร์หมายเลข 7 Acceleration Time ค่าเริ่มต้นคือ 5 วินาที แต่ตรงนี้จะตั้งเป็น 10 วินาที พารามิเตอร์เบอร์ 8 Deceleration Time ก็เช่นกัน ตั้งค่าที่ 10 วินาที การตั้งค่านี้จะทำให้สายพานลำเลียงค่อยๆ หยุด การตั้งค่าพารามิเตอร์จะเสร็จสิ้นแค่นี้ ถ้าเช่นนั้น ลองมาดูกันว่าต่างกันอย่างไร สายพานที่ตั้งค่าการเร่งความเร็ว การลดความเร็วจะค่อยๆเริ่มทำงาน และค่อยๆหยุดทำงาน โดยวิธีนี้เราทำการตั้งค่าพารามิเตอร์สำหรับมอเตอร์ที่ติดตั้งกับเครื่องจักรเพื่อการใช้งานที่ต้องการ ในหนังสือเรียนจะมีการยกตัวอย่างอื่นๆ ลองไปศึกษากันดูนะคะ